สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะตุลาคมนี้ของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมิถุนค่ะมีตุลมีกุมนะคะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุนตุลกุมในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ จะเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆนะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนั่นเองนะคะ ขอแค่คุณมีคนให้คิดถึงคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จ้ะโอเค ก่อนอื่น เราไปแอบดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนว่าเป็นยังไง นี่9 เหรียญ เป็นไพ่ธีมฮาโลวีนนะจ๊ะ ก็จะออกมาประมาณนี้ มี9เหรียญ มี8เหรียญ 7ไม้ 1ถ้วย ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้า จากที่เห็น เป็นความสัมพันธ์ของคนที่ 1 ถ้าคบกันเนี่ย มันจะเป็นการคบกันที่เหมือนแบบ มีก็เหมือนไม่มีอ่ะ คบกันมีก็เหมือนไม่มี เป็นสภาวะของคนโสด สภาวะของคนที่ไม่ค่อยใส่ใจ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันสักเท่าไหร่นะคะ เป็นแบบนั้นได้ หรือรวมถึงสภาวะของคนที่รู้สึกมีใจให้กันนั่นแหละ แต่ว่ามันยังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามจากคอมฟอร์ตโซนออกมา เป็นแบบนี้ ค่อนข้างโฟกัสสนใจไปที่เรื่องงานเรื่องเงินซะส่วนใหญ่ แล้วก็เรื่องธุระส่วนตัวของตัวเองของคนทั้งคู่นะคะ ในเวลานี้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะมาถึงบางทีมันอาจจะมาถึงจุดที่ อันนี้คือเคสที่1เคสที่2มันคือการที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาธาตุลมอ่ะไม่ได้สนใจในเรื่องการมีความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่เลย โฟกัสแต่งานโฟกัสแต่เงินทำหน้าที่ตัวเองนะคะ แล้วอยู่ดีณเวลาเนี้ยก็เหมือนมีความรักเข้ามาเนาะให้ตัวคุณเริ่มแบบเอะอะขึ้นมาแล้วว่าหนึ่งมันจะเป็นรักครั้งนี้ที่มันจะพัฒนาได้อะไรแบบนี้นะคะลองดูกันแต่มองว่ายังไม่กล้าเข้าใกล้มากสักเท่าไหร่นะ ค่อนข้างชัดเจนไปที่สภาวะของคนที่แบบ อยู่ในสภาวะเหมือนคนโสด คนโฟกัสเรื่องงาน คนใช้เวลากับตัวเองมากกว่าคนอื่นๆ มากกว่าอยู่กับคนอื่นๆ มองแบบนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาวธาตุลม คุณรู้สึกยังไงกับเขา มี6ไม้เท้า มี6ไม้มี7ดาบ Judgment 10ไม้9ไม้3ถ้วย เดี๋ยวลองขยับก่อน ทีแรกว่าจะเอาสำรับนี้ไปอ่านในแบบ ในไพ่ลาย12ราศีอะที่พี่กำลังจะทำอะแต่ก็มานั่งคิดเอ๊ะมันต้องอยู่ไป2เดือนเลยนะ <laughs> คลิปนั้นอะ เลยเอาแบบอันนี้ละกัน เอาเฉพาะเทศกาลละกันฮาโลวีน เขาเรื่องไงกับคุณคะท่านลม เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ Chariot 9ถ้วย Emperor 7เหรียญ1ดาบ2ดาบ โอเค ไพ่แถวบนนะคะเป็นความคิดความรู้สึกของคุณแล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะนี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไปนะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะไม่ตรงเลยสลับกันได้นะหน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้นะธาตุลมคุณแอบมีความรู้สึกว่า เหมือนมันน่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์บางอย่างในชีวิตของคุณได้สำหรับคนคนนี้ นะคะ การเข้ามาของคนคนนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่การเข้ามาจากความพยายาม แต่มันจะเป็นการเข้ามาจากการที่พอ judgment นะคุณอาจจะไปได้ยินได้รู้ มาว่าโอเคมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เจอคู่แล้วเอ๊ะมันจะเป็นคนคนนี้หรือเปล่าเพราะฉันก็โสดมานานมากอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ถ้ามันคือความสัมพันธ์ของคนเก่าๆเก่าๆเก่าๆนะคะทุกครั้งที่มันมีเซนส์หรือมีอะไรทำให้คุณรู้สึกขึ้นมามันก็มักจะเป็นคนคนนี้ ที่วนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ อะไรแบบนี้นะคะ แต่ส่วนหนึ่งอ่ะพี่แอบมีความรู้สึกว่าคุณก็ค่อนข้างมีความไม่ไว้อกไว้วางใจสำหรับคนคนนี้สักเท่าไหร่ เพราะตลอดระยะเวลาในการกลับมาพูดคุยสื่อสารกันเนี่ย มันเหมือน ขอแตกไป2เคสนะเคสแรกมันคือสภาวะของการกลับมาเนียนๆอย่างคนที่เป็นเพื่อนแต่ก็มักจะมีพฤติกรรมหรือคำพูดหรือทำอะไรให้มันเป็นในลักษณะที่ค่อนข้างเกินเพื่อนนะคะเคสที่2 ตลอดระยะเวลาที่ ก้าวเข้ามาเนี่ยเขาก็มักจะมี ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างก้ำกึ่งอะ ในขณะที่คุยกับเราก็มักจะคุยกับอีกคนด้วยแล้วทำให้เราค่อนข้างสับสนว่าสุดท้ายใครจะเป็นผู้ถูกเลือกอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ขอแตกเป็นอีกเคสหนึ่ง อีกเคสหนึ่งเนี่ย พี่ว่าตัวคุณเองอะ ค่อนข้างรู้สึกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างมีความป๊อปนะ คุณคุยกับคนที่ป๊อปคุณคุยกับคนที่ค่อนข้างมีคนรู้จักเยอะ แล้วมันก็มีคำว่าการอยากเอาชนะในความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะการอยากเอาชนะในความสัมพันธ์ ซึ่ง จากที่เห็นตรงนี้มันมีเรื่องของความพยายามมันมีเรื่องของความเหนื่อยมันมีเรื่องของความท้อ บางท่านน่ะ พี่เรียกว่า คุณวางลำดับความสัมพันธ์นี้ไว้ที่หลังเลยอ่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าปัจจุบันน่ะชีวิตคุณค่อนข้างมีอะไรที่จะต้องให้ไปโฟกัสเยอะ ค่อนข้างโฟกัสไปที่ภาระรับผิดชอบตัวเองเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะส่วนหนึ่งอ่ะ ด้วยภาระที่มันเต็มมือของคุณอยู่แล้วอ่ะคุณเลยมีความรู้สึกว่าถ้าจะต้องแบกความสัมพันธ์นี้เพิ่มขึ้นมา มันจะเหนื่อยนะ <laughs> มันจะเหนื่อยนะมันจะไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นน่ะมันก็คือการที่ รู้จักได้คุยได้แต่ว่าขอแบบเวอร์ชั่นเป็นเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ไว้ในจังหวะที่พร้อมที่จะพัฒนาเราค่อยว่ากันอีกทีรู้สึกอย่างนี้รู้สึกเหมือนกับ เป็นการให้น้ำหนักที่มันเบาลงอะไรประมาณนั้น มาในส่วนของเขาค่ะ ในส่วนของเขาเนี่ย คนคนนี้ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความสนใจในตัวเขาเยอะนะถ้าในเคสคนเก่าแต่ปัจจุบันน่ะ เขาแอบมีความรู้สึกว่า คุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขานี่คือเคสที่หนึ่งเคสที่สองคนคนนี้ค่อนข้างรู้ตัวเอง ว่าเขาก็เป็นคนที่ popular เหมือนกัน เป็นคนที่ใครหลายๆคนก็ต้องการเหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังต้องการการทำความรู้จักกันมากขึ้น ถ้าคนที่รู้จักกันใหม่ๆอ่ะก็ยังต้องการการเผชิญหน้าไปมาหาสู่นะแล้วมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงด้วยว่าในความสัมพันธ์นี้มันคือความสัมพันธ์ของคนที่มันไม่เท่ากันอะไรเงี้ย มีความแตกต่างกัน เป็นต่างชาติได้แล้วก็เป็นคนที่อยู่ไกลกันได้ด้วยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนมันคือเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองของคนทั้งคู่นะ ตัวเขาเองก็รู้สึกเหมือนกันว่า ถ้าสมมติว่า ให้คุณเลือกระหว่างธุระของคุณกับตัวเขาอะ มันมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากนะว่าคุณจะเลือกตัวเองมากกว่าเขา เคสที่1เคสที่2ถ้าความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องราวของเรา 2-3 คนเนี่ย อันนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามันมีเกณฑ์ของการที่เป็นแบบ เป็น choice เป็นตัวเลือกอยู่จริง 1ใน2คนนี้ อาจจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาเป็นคนที่มีคนคุยเยอะจริงๆนะ เป็นโซนแบบนั้นนะจากที่เห็น แต่เห็นไพ่ของคนที่มั่นใจทั้งคู่ คุณก็มั่นใจเขาก็มั่นใจในเมื่อ มันเป็นความของคนที่มั่นใจว่าบางครั้งมันสามารถอยู่ได้โดยไม่มีการมารักกันมันจะเป็นยังไงอะ ดูสิ การ take action ในความสัมพันธ์ในตอนนี้นะคะ แปดไม้ติงก็มา Temperance หินถ้วยStrength จ้ะ Lover จ้ะ สองถ้วย เดี๋ยวจะมีการส่งข้อความ มีการพูดคุยมีการสื่อสารสถานะมันจะเปลี่ยนไป จากคนที่อาจจะไม่เคยแคร์แต่น่าจะมีการแคร์กันขึ้นมาละ จะมีคนคนหนึ่งยอมอ่อนลงในความสัมพันธ์ จะมีคนคนหนึ่งยอมอ่อนลงในความสัมพันธ์ทำให้มีความรู้สึกว่าเราคุยกันได้เราสื่อสารกันได้ มันน่าจะถึงจุดที่ สถานะมันควรจะต้องเปลี่ยนไปละเราไม่ควรจะโสดเหมือนเดิมละ เริ่มมีการปรับปรุง ความสัมพันธ์เริ่มมีการขยับเริ่มพัฒนาเริ่มมีความรู้สึกว่า เราไม่ควรอยู่คนเดียวอะเราควรจะมี คนอื่นๆอยู่ในความสัมพันธ์โดยเฉพาะกันและกันอย่างนี้ด้วยค่ะ สิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแย่ลงคืออะไรขออภัยมา ท่านเปาเข้ามา Justice หนึ่งไม้ 4เหรียญ 9ถ้วย 10ถ้วย 10เหรียญ อย่างแรก ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเรื่องราวของเรา 2-3 คน มันมีคนที่จะได้ลงเอยแบบดี และคนที่จะไม่ได้ลงเอยแบบดี อันนี้ชัดเจน เคสที่1 ความสัมพันธ์แย่ลงแน่นอน ถ้าไปพบว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่โสดใช่ไหมคะ เคสที่2คือ แอบมีความรู้สึก ว่า มันสามารถหมายถึงสภาวะของการที่ยังไม่ได้คบกัน แต่มีการ take action เหมือนคนที่คบกันแล้ว ยังไงอะพี่เมย์ เหมือนแบบ คำว่าการล้ำเส้นอะ จุกจิก จู้จี้ เข้าไปบริหารจัดการในชีวิตของอีกฝ่ายนึงอะไรเงี้ย ด้วยความที่เห็นว่าแบบเฮ้ยชีวิตเขาอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นที่ชีวิตเธอมีปัญหาอย่างนี้เพราะเธอเป็นอย่างนี้แน่ๆเลยมานี่สิฉันจัดการให้อะไรเงี้ย อันเนี้ย มันจะเป็นการเพิ่มประเด็นรายวันเลยนะ ที่จะทำให้คุณและเขามีปัญหาร่วมกันได้ นะคะ 3 ยิ่งเกี่ยวกับการบริหารการจัดการการเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประเด็น 4 การวางแผน การร่วมหุ้น การใช้อนาคต เขาเรียกว่าไง การวางแผนอนาคตในการสร้างครอบครัวด้วยกัน มันถูกนะ แต่พี่มองว่ามันยังไม่ใช่ตอนเนี้ย ได้ด้วย แล้ว 4 คือการที่พอเริ่มมาคบกันแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กันรวดเร็วจนเกินไปโดยเอา ความต้องการของคนสองคนเป็นที่ตั้ง ฉันอยากได้แบบนี้เขียนมา ฉันอยากได้แบบนี้เขียนมา อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีจุดที่มันแบบขัดกันอยู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเหมือนไพ่อยากจะบอกว่า ลองใช้เวลากับมันนานๆหน่อย ค่อยศึกษาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะได้รับรู้ว่าอะไรที่มันสามารถแบบเอามาใช้ได้เอามาใช้ไม่ได้ เนาะ แต่ไอ้เรื่องก้าวก่ายอ่ะ อันเนี้ยอย่าพึ่งอะไรเงี้ย บางคนมองว่าเป็นความช่วยเหลือ แต่บางคนมองว่าเป็นการก้าวก่าย แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้นะคะ ขอไพ่หน่อยนะ ของธาตุลม เด็กเหรียญจ้ะ เลเวอร์นะ 7ไม้นะ เด็กถ้วยนะ 8ถ้วย และไพ่9ดาบ ในหน้าไพ่เนี่ย มันจะมีโอกาสในการเข้ามาได้พูดคุยกัน แต่ว่าโอกาสที่จะได้ใช้เวลาด้วยกันน่ะยังไม่ค่อยมี แต่มันมีเชนของสภาวะการเป็นเนื้อคู่เกิดขึ้นละ อาจจะต้องอาศัยช่วงระยะเวลาหนึ่ง คนหนึ่งจะรู้สึกกับอีกคนหนึ่งมากๆเลย รู้สึกอยากเข้าหา อยากพูดคุย อยากสื่อสาร อยากเจอตลอดเลย แต่กับอีกคนนึงยังไม่ทันตั้งตัว มีความรู้สึกเหมือนชีวิตฉันอะโฟกัสอยู่กับการทำงานมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่ตอนนี้ ฉันยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในตอนนี้เป็นอย่างนั้นได้นะคะ อาจจะต้องอดใจรอนิดนึงแต่สัญญาณมันมาแล้วล่ะว่า จากในหน้าไพ่คนที่ได้ไพ่เนี้ยค่อนข้างเป็นทรายของคนที่เป็นคู่นะคะ เหมือนมันเข้าใกล้ได้ แต่มันเข้าใกล้ไม่ได้มากกว่านี้ มันยังล้ำเส้นไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลมคะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุลม ของหาย ไม่ค่อยสบาย ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพหนึ่งพี่เมย์ก็ ฟุตฟิตเหมือนกันนะตอนเนี้ย <coughs> วันนี้ตื่นเช้านิดหนึ่ง ข่าวดี น้อยใจ อีกนิดหนึ่งนิด แล้วก็ปวดหัว แล้วก็เปิดใจ หน้าไพ่ตรงนี้เป็นไพ่ของการใช้เวลาค่ะ มันในหน้าไพ่ของการใช้เวลา การที่คนสองคนจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตให้กันบางครั้งมันจะต้องมีการเสียสละบางอย่างในชีวิตไปด้วยนะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบบางทีจังหวะที่ห่างหายกันไปเนี่ย มันมีธุรกิจมีภาระหน้าที่การงาน ที่จะต้องไปบริหารจัดการก่อน แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงปลายปีใช่ไหม หลายๆบริษัทหลายๆที่เรียนก็กำลังเข้มข้นนะคะ การปิดยอดการเตรียมสอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่า มันจะมีช่วงที่ยุ่งแล้วมันจะมีช่วงที่พร้อม ให้เวลาซึ่งกันและกันสักนิดหนึ่งพี่เชื่อว่าจะโอเค แล้วก็เน้นไปที่การดูแลรักษาสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ใครที่ได้มีโอกาสเข้ามาฟังคลิปนี้เนาะ โอเค ดูแลรักษาสุขภาพไปพร้อมๆกัน ทานน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะสำหรับคนที่ เข้ามารับชมคลิปนี้ชาวธาตุลมนะคะ ดวงความรักครึ่งเดือนหลังคุณนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกันนะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งนะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ